สวัสดี นะ คุณโยม ธรรมะ สวัสดี คุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน ขออโหสินะ เช้านี้พุทธ มาไลฟ์สด ในหัวข้อที่ ว่าด้วยประเทศที่พัฒนา ไปถึงที่สุดดีแล้ว หรือจะ เรียกว่าประเทศที่พัฒนาดีแล้ว ต้องมีตัวชี้วัด อย่างนี้นะ ปกตินี่ ปัจจุบันนี่ เราอาจจะใช้ GDP เป็นตัวชี้วัด ว่าประเทศไหน พัฒนามาดีแล้ว แล้วก็มี ปัจจัยอื่นๆอีก แต่มันไม่ได้บอกนะว่า เป็นประเทศที่พัฒนา ตามแนวทางของพุทธะหรือเปล่า ในพุทธภูมินี่ เราพุทธะ มีแค่ปัจจัยสี่ ก็สามารถ ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเจริญจิตตภาวนา ไปจนถึงที่สุดแห่งบรมธรรมได้ ดังนั้นปัจจัยสี่จึงเป็นอย่างน้อย อย่างน้อยเลยนะคุณโยม ที่หมู่มวลมนุษย์ ควรจะต้อง เข้าถึงได้ แล้วก็ ถ้าหากว่า ประเทศ มีความเจริญถึงที่สุดแล้ว ตัวชี้วัดง่ายๆไม่ต้องไปมองอะไร ก็คือ ประชาชนต้องไม่มีหนี้ เพราะ การหาอาหาร มารับประทาน คือสามารถเข้าถึงอาหารได้ไม่เป็นหนี้ ประชาชนต้องไม่เป็นหนี้ที่อยู่อาศัย เรียกว่าทุกคนต้องมีที่อยู่อาศัย นี่อย่างนี้ ประชาชน ต้องไม่เป็นหนี้ เรื่องการรักษาพยาบาล เรียกว่าถ้าเจ็บป่วย อะไรก็ แล้วแต่ ต้องได้รับการ รักษาพยาบาลจนสุดความสามารถของการแพทย์การสาธารณสุข ใน หัวข้อที่ว่ามานี้ ถ้าประเทศไหน ประชาชนไม่เป็นหนี้ อย่างนี้ ไม่เป็นหนี้เรื่องอาหาร ไม่เป็นหนี้ เรื่องที่อยู่อาศัย ไม่เป็นหนี้ เรื่อง การเข้าถึงการรักษาพยาบาล การรักษาโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องเป็นหนี้ นี่เรียกว่าประเทศที่พัฒนาไปจนถึงที่สุด ดีแล้ว คราวนี้นี่จะเป็นประเทศที่พัฒนา จนไปถึงที่สุดดีแล้วอย่างนี้ ได้อย่างไร มันก็ต้องอาศัยธรรมะ เป็นตัวนำทาง ความโลภของมนุษย์นี่ ทำให้อยากถือครอง ทรัพยากร ไว้ให้มากกว่าผู้อื่น เสร็จแล้ว ก็ต้องให้ผู้อื่นมาเป็นข้าทาสบริวาร เรานี่ เลิกทาสกันไปแล้ว แต่ว่าแท้จริงก็ยังเป็นทาสอยู่ เรียกว่าทาสทางเศรษฐกิจ เป็นอย่างนี้ เป็นหนี้เป็นสิน หาเงินหาทอง ก็ไปใช้ หนี้ใช้สิน แล้วหนี้สินที่มันเกิดจากความฟุ่มเฟือยก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าหนี้สินนั้นเกิด จากการที่ต้องการ มีอาหารทาน ต้องการมีที่อยู่อาศัย ต้องการเข้าถึงการรักษาพยาบาล อย่างนี้ถือว่ายังไม่ใช่มนุษย์ผู้ประเสริฐ ยังขาด คุณธรรม เป็นความเห็นแก่ตัวอย่างยิ่ง ของ ผู้ที่มีกิเลส เมื่อเป็นอย่างนี้นะคุณโยมก็จะเห็นว่าเอาละสิ แล้วประเทศไหนล่ะ ที่พัฒนา หรือเป็น ประเทศที่เจริญแล้วอย่างจริง อย่างแท้จริง มันก็จะหาได้ยากนะคุณโยม แต่ว่าใช่ว่าจะหาไม่ได้เลย มันก็ยัง พอมีอยู่ในปัจจุบัน คุณโยมสังเกตนะ เทป ชุดนี้นะพุทธะเคย พูดไปแล้ว แล้วก็ลบทิ้งไป นะ ที่ลบทิ้งไปเพราะว่าความไม่สมบูรณ์ ของภาพ เท่านั้นแหละนะ เวลาที่เรา ไลฟ์สดนี่เราก็ต้องดูความสมบูรณ์ด้วยของภาพ ความสมบูรณ์ของภาพคืออะไร นี่ด้านหลังของพุทธะนี่ ภาพข้างบนที่พุทธะชี้ไปนี่ เป็น ภาพรับปริญญา พุทธะ รับปริญญาตอนนั้นเป็นฆราวาส เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งในทางโลก ถึงที่สุด ของ ทางโลกแล้ว รับปริญญา เอก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นี่นะ เป็นวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็รับมากับท่าน สมเด็จพระเทพ ภาคภูมิใจยิ่งนักเลยทีเดียว นะ เรามีสถาบัน นะพระมหากษัตริย์ เป็นที่ พึ่งพาทางจิตวิญญาณของคนไทย เป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของคนไทย มาช้านาน นี่คือสิ่งที่ลูกหลานทั้งหลายต้อง ช่วยกัน อนุรักษ์ ดำรงไว้ ซึ่งความเป็นไทยอย่างนี้ พอไม่สมบูรณ์พุทธะก็ เห็นนะ เห็นแล้วก็ลบทิ้งทันทีไม่เอา เดี๋ยวทำใหม่ได้ อย่างนี้ คุณโยมนี่ถ้าเห็นอะไรไม่ สมบูรณ์ในลักษณะนี้ พูด ก็ ติงมาได้นะติงมาได้พุทธะก็ เมื่อ รับรู้รับทราบแล้วก็จะ แก้ไขทันที นะ ให้เป็นไป ในทางที่ถูกที่ ควร เอาละมาพูดต่อในเรื่องของประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศที่จะพัฒนาอย่างนี้ได้จะต้องมีคุณธรรมอย่างยิ่ง เพราะว่าการที่จะให้ประชาชนมีอาหาร การที่จะให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัย การที่จะให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาพยาบาล โดยไม่ผ่านนายหน้านายทุน ผู้มีแต่ความโลภมีแต่กิเลส มันจะต้องเป็นประเทศที่มีคุณธรรมอย่างยิ่ง ถ้าขาดคุณธรรม ย่อมไม่เข้าถึงย่อมทำไม่ได้ละ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันนำมาซึ่งความร่ำรวย เป็นความร่ำรวยเลยทีเดียว ประเทศที่ ทำได้นี่แสดงว่าต้องมีคุณธรรม เป็นผู้ที่เสียสละ สละกิเลสของตนเองนั่นแหละ ได้แล้วถึงทำได้อย่างนี้ถ้ายังมีกิเลสอยู่มันทำได้ยาก ประเทศที่มีกิเลสน้อยแล้วจะทำได้แต่ถ้าประเทศไหนมีกิเลสมากทำยาก นี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้นลองไปดูประเทศ ใหญ่ๆไม่ ต้องไปสนใจละว่า ปกครองอย่างไร สนใจแต่ว่าเขาสนใจประชาชน จริงแท้แค่ไหน ไปดูนะ ประเทศใหญ่ๆปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร คนนี่มีความสุข สุขที่แท้จริงแค่ไหน หรือคนมีความทุกข์ อยู่ ดิ้นรนทุรนทุรายกันอยู่ในสังคม นี่ ไปดูได้เลยเอาแค่ตัวชี้วัดตรงนี้ไปจับ ก็จะรู้ได้แล้วว่านี่ไม่ใช่ประเทศที่พัฒนามาอย่างแท้จริง เป็นประเทศที่ ยังมี ความคลุมเครือ อยู่ นะเป็นประเทศที่ยังมีความคลุมเครืออยู่ เรียกว่ายังไม่พัฒนาก็ว่าได้ หรือพัฒนาไปผิดทางก็ว่าได้ มาดูในปัจจุบันนี้ทรัพยากรเหล่านี้ ที่สร้างความร่ำรวย ให้กับ ประเทศ ผู้ที่ ถือครองอำนาจอยู่ นี่ เขาก็อยากจะได้ทรัพยากรมากขึ้นมากขึ้น เมื่ออยากได้ทรัพยากรมากขึ้นมากขึ้น มีอยู่สมัยหนึ่งที่เขาพยายามจะ ล่าอาณานิคม เพื่อให้ได้ทรัพยากรมากขึ้นมากขึ้น แต่ว่ายุคในการล่า อาณานิคมหรือการ เอาทรัพยากรของประเทศหนึ่งไปเป็นของเขานั้น ได้ ถูกบิดเบือน ไป ก็คือในปัจจุบันนี้นะยังอยากได้ทรัพยากรของผู้อื่นอยู่ แต่ก็ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายมากยิ่งขึ้น คนที่ตามไม่ทัน หรือ รู้ไม่ทัน นี่ ก็จะ สร้าง กระแส ความวุ่นวาย เกิดขึ้น ให้กับประเทศ ที่เป็น ประเทศเป้าหมาย สงครามมันก็เกิดละคุณโยม พุทธะเห็นนะ คนก็มักแย่งทรัพยากรกัน ประเทศที่ไม่มีทรัพยากร ก็อยากได้ทรัพยากรของประเทศอื่น ก็เกิดสงครามต่อกัน เป็นอย่างนี้แย่งชิง กันไปแย่งชิงกันมา แท้ที่จริงมันต้องไปดูตั้งแต่ต้นเลยนะ มันเป็นการแย่งชิงกันแย่งชิง ทรัพยากรกันมาตั้งแต่ต้น แล้วมันก็มีวิบากกรรมต่อกัน มันหาที่จบที่สิ้นไม่ วิธีการเดียวที่จะทำให้โลกนี้สันติก็คือ กลับคืนมาสู่ธรรม กลับคืนมาสู่ธรรมะ อย่างนี้นะ กลับคืนมาสู่ธรรมะทำอย่างไร ก็ต้องมาภาวนาให้จิตใจของเรานี้ คิดไปในทางที่เป็นกุศลก่อน เมื่อเราคิดไปในทางที่เป็นกุศลดีแล้ว ทุกอย่างมันจะถูก ปรับไป เปลี่ยนไป ในทางกุศล นี่มันก็จะสร้างสันติสุข เมื่อคิดไปในทางกุศล เวลาพูดก็จะพูดไปในทางกุศล เวลาทำก็จะทำไปในทางกุศล ก็จะเกิดสันติสุข อย่างนี้แหละนะ จะเห็นว่าปัจจุบันนี้ นะ ประเทศเรานี่กำลังจะเอาแนวคิด ค่านิยมที่ผิดไปเพี้ยนไป ตั้งแต่เรื่องของจิตวิญญาณ ก็ผิดเพี้ยนไป พระศรีอานก็มาบอกมายืนยันแล้ว นะเขาเอาแนวคิดอะไรมาให้เราเราก็รับไว้ แล้วเราก็ไม่ดูหรอกว่าแนวคิดนี้มันคือแนวคิดของการหลอกลวง มันเริ่มด้วยการหลอกลวงมันจบก็จบด้วยการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบนั่นแหละคุณโยม มันก็เลยเกิดการแย่ง ชิงกันหาจบหาสิ้นไม่ได้เลย มันต้องเริ่มด้วยความสัตย์จริง นี่ เอาความเป็นจริงมาวางกัน ว่ามนุษย์เรานี่ ปัจจัยพื้นฐานเบื้องต้นมีอยู่4อย่าง เอาตรงนี้แหละเป็นตัวเริ่มต้นของการพัฒนา มนุษย์ต้องเข้าถึงอาหาร มนุษย์ต้องเข้าถึงที่อยู่อาศัย มนุษย์ต้องเข้าถึงการรักษาพยาบาล นี่ส่วนเสื้อผ้าอาภรณ์นั่นหาได้ไม่ยากแล้ว นี่ปัจจัย4มันเป็นปัจจัยอย่างน้อยที่สุด น้อยที่สุดเลยนะที่เราควรจะเข้าถึง เป็นปัจจัยอย่างน้อยหรือน้อยที่สุดที่เราควรจะเข้าถึง บางประเทศสามารถทำได้มากกว่านี้ เขามีปัจจัยที่5ให้กับประชาชนนั่นก็คือการให้ศึกษา เล่าเรียนฟรี เป็นการ เพิ่มปัจจัยให้กับประชาชนเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไปก็คือ เรื่องของการศึกษาถือเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับ ประชาชน นี่เอามาเป็น5ปัจจัยเลยทีเดียว เมื่อเอามาเป็น5ปัจจัยอย่างนี้ ประชาชนที่อยากเรียนอะไร มีความรู้ความสามารถอะไรก็ไป เรียนในสิ่งที่ตนเองชอบ แต่ต้องดูที่ความสามารถด้วยนะถ้าความสามารถไม่ถึงจะไปเรียนนี่มันก็ไม่ได้ เสียเวลาเปล่า เขาให้ถึง5ปัจจัยอย่างนี้ พุทธะก็ว่ามันดีละถ้ามีศักยภาพเพียงพอ แต่ถ้าไม่มี เอาแค่4อย่าง น้อยที่สุดก็คือ4อย่าง ที่ประชาชนไม่ควรจะเป็นหนี้ ในปัจจัย4อย่างนี้นะ นี่เวลาที่เราพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาจิตวิญญาณไปถึงที่สุดแล้ว เราต้องเห็น รู้แจ้งเห็นจริง ตามความเป็นจริง ว่า อะไรคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุด อะไรคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุด นะอย่างนี้นะ แล้วก็ต้องรู้เท่าทันกับ ประเทศผู้ที่คอยจะ ให้ผู้อื่นนะ เป็นทาส เขาต้องรู้ให้ทันด้วย ไม่อย่างนั้นเราก็จะเป็นทาสเขาไป หาจบหาสิ้นไม่ เขาอยากให้เราเป็นทาสเขาอย่างไร เขาอยากให้เรา เป็นทาสเขา ทางด้านเศรษฐกิจ เป็นทาสทางด้านเศรษฐกิจ ก็คือ ทำงานแทบตาย เพื่อใช้หนี้ใช้สิน ที่ไป ยืมเขามา ไปกู้เขามา นี่นะ พุทธะทุกพระองค์บอกว่าการเป็นหนี้ เป็นทุกข์ที่สุดในโลก คือเป็นหนี้เนี่ยเป็นทุกข์ที่สุดในโลก นี่ ดังนั้นนี่ ตามแนวทางของพุทธะทุกพระองค์ก็เพื่อการพ้นทุกข์ เพื่อดับทุกข์ ดังนั้นการเป็นหนี้จึงไม่ใช่หนทางของการพัฒนาที่ถูกต้อง ถ้าประเทศใดบอกต้องเริ่มด้วยการเป็นหนี้ จบแล้ว การพัฒนาที่ ถูกต้องต้องเริ่มจากการเป็นหนี้ ผิดแล้ว มันเป็นแนวคิดเป็นอุดมคติ ของประเทศผู้ต้องการให้ประเทศที่ด้อยกว่า เป็นทาส ทางเศรษฐกิจ นี่เป็นแนวคิดเป็นอุดมคติ ของผู้ที่อยากจะเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น โดยยึดครองทรัพยากรเอาไว้ แล้วก็แจกจ่ายให้ในลักษณะให้เป็นทาสให้เป็นหนี้ อย่างนี้นะคุณโยม โลกก็ไม่พัฒนาไปเสียที มันก็จะยิ่งด้อยพัฒนาไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วมาถึงที่สุด เอา รัดเอาเปรียบ สูบเลือดสูบเนื้อเขา จนเขาอยู่แทบไม่ได้แล้ว มันก็เกิดสงคราม เกิดสงครามกัน มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ละ เกิดสงครามอยู่อย่างนี้ ถ้ายังไปเชื่อประเทศที่หลอกลวงอยู่ ประเทศที่หลอกลวงนี่ หลอกลวงแม้กระทั่งเรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะ พุทธะพูดไปแล้วละ พูดไปแล้วล่ะนะ ดังนั้นนี่ สิ่งที่มนุษย์ต้องพัฒนา ก่อนอื่นก็คือเรื่องจิตวิญญาณ พัฒนาเรื่องจิตวิญญาณไปให้ถึงที่สุด ของบรมธรรม เมื่อมนุษย์พัฒนาจิตวิญญาณไปถึงที่สุดของบรมธรรม แล้วเรื่องเหล่านี้ จะเกิดขึ้นเอง คนก็จะเริ่มมีเมตตาต่อกันอย่างยิ่งยวด นี่การแบ่งปันทรัพยากรให้กับผู้อื่นจะมาจาก จิตวิญญาณส่วนลึกของเขา นี่ความตระหนี่อยากได้อยากมีอยาก ได้อยากมีแต่เพียงผู้เดียว ถือครองแต่เพียงผู้เดียว มันจะเริ่ม ไม่มี ถ้าทุกคนมีจิตวิญญาณอย่างนี้ จะ เริ่มรู้จากการให้การแชร์ การแบ่งปัน ให้กับเพื่อนมนุษย์ นี่ถือครองไว้แต่เพียงผู้เดียวเสวยสุขอยู่แต่เพียงผู้เดียวนี่ คนอื่นเดือดร้อน แล้วมันจะอยู่ได้อย่างไร มันก็วุ่นวายล่ะคุณโยม เกิดความวุ่นวาย มันก็จะเป็น วัฏฏะวนเวียนอยู่อย่างนี้ วนเวียนอยู่แค่นี้ นะ พอทนได้หน่อย คนที่เป็นทาสทางเศรษฐกิจ ทนได้หน่อยก็ดีไป แต่ถ้าทนไม่ได้มันก็เกิดความวุ่นวาย เกิดสงคราม จนเป็นสงครามโลกก็ได้ นี่นะ อาพุทธะเห็น ผู้คนในโลกนี้แล้ว ก็ เห็นแล้วล่ะว่าเริ่มมีทางออก เริ่มมีทางออกที่ดีเลยทีเดียว ทำไมถึงเริ่มมีทางออก เพราะ เดี๋ยวนี้นะ ประชาชน เขารู้แล้วล่ะว่า ควรจะทำอะไร บางประเทศใหญ่ๆนี่ อยู่ไม่ได้นะ ผู้นำนี่อยู่ไม่ได้เลยทีเดียว ถ้าหากว่าประชาชน ไม่เอาด้วยไม่เห็นด้วย ดังนั้น เวลาที่เราจะ ปลูกฝัง เรื่องของจิตวิญญาณ มันต้องให้แผ่กระจายไปให้ทั่วถึงทุกคนเลยทีเดียว เมื่อประชาชนทุกคนนี่ มีองค์ความรู้มีปัญญา เรารู้แจ้งในธรรมแล้วนี่ เขาก็จะรู้ก็จะมองเห็นว่าผู้นำของเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมจริงแท้แค่ไหน ผู้นำโลก ที่จะมาเป็นผู้นำโลก มีคุณธรรม มีความจริงใจ ต่อการที่จะช่วยเหลือ หมู่มวลมนุษย์บนโลกนี้จริงแท้แค่ไหน ใช้ธรรมะของพุทธะนี่แหละพิจารณามนุษย์ได้เลยว่ามนุษย์ผู้นี้เหมาะแล้วที่จะเป็นผู้นำของโลก มนุษย์ผู้นี้ ไม่เหมาะ ที่จะเป็นผู้นำของโลก นี่เป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่ามนุษย์มีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในธรรมของเหล่าพุทธะ มนุษย์ก็จะได้ผู้นำที่มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมของพุทธะเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในธรรม อย่างนี้โลกก็จะสงบและสันติสุข ประเทศทั้งหลายก็จะเป็นประเทศที่พัฒนา เจริญรุ่งเรือง อย่างถูกต้องถูกทางตามแนวทางที่พุทธะได้ชี้ไว้ให้ สันติสุขสันติธรรมความสงบสุขก็จะบังเกิดแก่โลก นี่เป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่า เรายังติดอยู่แค่นี้ เราไม่สามารถก้าวผ่านมันไปได้ ยังมีกิเลสกันอยู่ ยังกิเลสหนาอยู่ไม่รู้จักละกิเลสของตนเอง ยังคิดอยากจะเอาแต่ได้อยากมี จนไม่ดูว่ามีผู้ใดบ้างที่เดือดร้อน นี่ถ้าคิดอยู่แค่นี้ สังคมมันก็จะวุ่นวายอยู่อย่างนี้วนเวียนอยู่แค่นี้ สงครามมันก็จะเกิดวนไปวนมาอยู่แค่นี้ นี่เป็นอย่างนี้นะคุณโยม เอาละคุณโยมที่เข้ามาสดับอารับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะ ในครั้งนี้ นะ ก็ขอให้ ทุกท่าน มีความสุข มีความเจริญ ทั้งในทางโลก และในทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้ โดยชอบ ด้วยธรรม ทุก ประการเทอญ เจริญพรนะคุณโยม เราก็พบกันใหม่ตามเหตุตามปัจจัย มีเวลาก็เข้ามานะ ไลฟ์สดต่อเพื่อให้ปัญญาให้ ผู้คนหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายเข้าถึงธรรมะที่แท้จริงของเหล่าพุทธะต่อไป วันนี้ จบลงเท่านี้ละนะ เจริญพรพบกันใหม่ตามเหตุตามปัจจัยนะคุณโยม ธรรม